7 อาการที่บอกว่าไตเสื่อมค่ะ ที่ครูจะมาเล่าในเรื่องของ 7 อาการที่บอกว่าไตเสื่อมในวันนี้นะคะ จะบอกเลยว่ากว่าไตของเราเนี่ยจะบอกว่ามีอาการเสื่อมแล้วนะเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดูแลตัวเองฟื้นฟูตัวเองนะก่อนนะคะว่า ทำยังไงถึงจะมีไตที่ปกติได้ จนกว่าไม่ไหวจริงๆเขาถึงจะแสดงโรคออกมาให้เห็นหรือว่าแสดงความเสื่อมออกมาให้เห็นนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะนำมาเล่าให้ฟังทั้งหมด 7 อาการด้วยกันเลย ถ้าใครมีอาการตามที่ครูเล่าให้ฟังเนี่ยอาจจะเป็น1ใน 7 2ใน 7 3 หรือว่ามีทั้งหมด 7 อาการเลย ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าไตของเราเสื่อมหรือยัง ซึ่งการจะบอกว่าไตเสื่อมนอกจากอาการต่างๆที่ครูเล่าในวันนี้แล้ว ก็ต้องไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมด้วยนะคะ ถึงจะได้ confirm หรือว่าการันตีจริงๆเลยว่าเรามีอาการไตเสื่อมจริงหรือเปล่า อันแรกเลยก็คือเรื่องของมีปัสสาวะเป็นฟองค่ะ การที่ปัสสาวะของเราจะเป็นฟองเนี่ยก็เกิดจากว่าปัสสาวะของเรามีโปรตีนปลอมปนออกมาด้วยนะคะ พอมีโปรตีนปนออกมากับปัสสาวะตัวปัสสาวะก็จะเหนียวแล้วก็ข้น พอปัสสาวะตกลงไปในโถ ปัสสาวะที่มีน้ำอยู่นะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นฟองได้นะคะ อันที่2ก็คือปัสสาวะที่น้อยกว่าปกติ ทำไมถึงปัสสาวะน้อยกว่าปกตินะคะ เพราะว่าปัสสาวะ เกิดจากการที่หน่วยกรองปัสสาวะของไตนะคะ มันมีความเสื่อม พอมีความเสื่อมเสร็จปั๊บ ก็จะกรองปัสสาวะได้น้อยลง เมื่อกรองได้น้อยลง ก็จะส่งผลให้ปัสสาวะออกมาน้อยลงตามไปด้วย อันนี้ก็คือตรงไปตรงมานะคะ อันที่3ก็คือมีอาการขาบวม หน้าบวม หรือว่าหนังตาบนบวมนะคะ หรืออาจจะมีอาการบวมตามส่วนต่างๆของร่างกาย หรือไม่ก็บวมทั้งตัวเลย ถ้ามีอาการบวมทั้งตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลย เพราะว่าถือว่าเสื่อมทั้งเยอะเลยทีเดียวในเรื่องของไตนะคะ พอเสื่อมเยอะๆแบบนี้ปั๊บ โอกาสที่จะเสียชีวิตจากน้ำท่วมปอดนี้ก็จะมีนะคะ ต้องดูแล้วนะว่าถ้ามีอาการบวมเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้ว ต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้ว ต้องไปตรวจละเอียดมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อันที่4เลยก็คือเรื่องของโลหิตจาง ซึ่งโลหิตจางนี่ก็เกิดจากการที่ไตเสื่อมไม่สามารถที่จะผลิตฮอร์โมนอิริโทรไพอทินได้ ฮอร์โมนอิริโทรไพอทินเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไป กระตุ้นหรือว่าทำให้ไอ้ตัวไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดง พออิริโทรไพอทินลดลงปั๊บ ไขกระดูกเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างเม็ดเลือดแดงได้ตามปกติได้ ซึ่งน้อยลง พอน้อยลงปั๊บ เม็ดเลือดแดงน้อยลงก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางนะคะ อันที่5ก็คือเรื่องของผิวหนังที่ดำคล้ำหรือว่า แข็งกว่าปกติความยืดหยุ่นลดลงก็เกิดจากการที่ฟอสฟอรัสไปสะสมในเลือดในจำนวนที่มากพอฟอสฟอรัสสะสมในเลือดจำนวนมากปั๊บก็จะถูกขับออกมาทางผิวหนังพอไปอยู่ที่ผิวหนังก็จะทำให้ผิวหนังนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะพอผิวหนังเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะทำให้ผิวหนังคล้ำแล้วก็ดำแล้วก็ความยืดหยุ่นลดลงนะคะรวมถึงมีอาการคันด้วยค่ะแล้วก็อันที่6นะคะก็เรื่องของอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอันนี้ก็เกิดจากว่าไตของเรานะคะเสื่อมมากๆเสร็จปั๊บไม่สามารถที่จะปรับสมดุลในเรื่องของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ได้ก็ทำให้เกิดอาการ เหนื่อยเพลียแล้วก็เหนื่อยอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะรวมถึงปริมาณเม็ดเลือดแดงที่น้อยลงด้วยก็ทำให้เหนื่อยง่ายได้ด้วยค่ะอันที่6อันสุดท้ายนะคะก็เรื่องของการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนก็เกิดจากการที่มีการสะสมของเสียในร่างกายมากๆไตเสื่อมไม่สามารถที่จะขับของเสียได้นะคะรวมถึงการที่ มีการย่อยของพวกโปรตีนนะคะตัวนี้ถ้าย่อยได้ไม่ดีก็จะทำให้เกิดอาการคั่งของของเสียโดยเฉพาะพวกยูเรียนะคะก็จะเกิดให้อาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็เบื่ออาหารซึ่งอาการดังกล่าวที่ครูได้เล่าให้ฟังนี้นะคะสามารถที่จะลดอาการ หรือว่าไตสามารถที่จะฟื้นได้ถ้าเรา ปรับตัวหรือว่าปรับพฤติกรรมใหม่ในเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าใช้ในเรื่องของการใช้ธรรมชาติบำบัดเข้ามาในการฟื้นฟูไตนี้นะคะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องฟอกไตทางหน้าท้องหรือว่าผ่านเครื่องไตเทียมได้ถ้าเราใช้ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมธรรมชาติบำบัดนะคะถ้าสนใจตรงนี้ก็เขาสามารถ inbox เข้ามาคุยกับครูณิชาได้เลยนะคะถ้าท่านคิดว่าคลิปที่ครูนำมาเล่าในวันนี้เป็นคลิปที่ดีก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครูณิชานะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะครูณิชารักคุณค่ะสวัสดีค่ะ